เจอผู้ชายขอยืมเงินจะทำยังไงดีนะ LadyJu บอกเลยนะคะ ถ้าคุณเจอผู้ชายพวกนี้นะคะ คุณจะต้องวิ่งหนีนะ เพราะพวกนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ จัดการเรื่องเงินตัวเองไม่ได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากได้คู่ชีวิตนะ ถ้าคุณแค่ไม่อยากได้คนคุยหรืออยากจะสนุกไปวันๆนะคะ คุณจะต้องมาคำนึงนะว่าถ้าเขายังจัดการเรื่องเงินเรื่อง financial ของเขาไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเขาจะมีครอบครัวกับเรา เขาจะทำยังไง ชีวิตคู่จะพังไหมนะคะ หรือบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะเขาลองใจหรือเปล่านะคะ สุภาพบุรุษเขาจะไม่ลองใจสาวๆค่ะจำไว้เลยนะคะ และผู้ชายที่เป็น high quality ที่เขามีคุณภาพไม่ได้พูดว่าเขาจะต้องเป็นคนรวยนะคะ แต่พูดถึงคุณภาพที่ดีนะ ผู้ชายที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ เขาจะแคร์หน้าตา เขาจะแคร์ภาพลักษณ์ตัวเอง เขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะ ให้ผู้หญิงมองเขาไม่ดี นอกจากผู้ชายที่คุณภาพต่ำนะคะ จัดการตัวเองไม่ได้ บริหารเงินตัวเองไม่ได้ แล้วยังที่อยากจะ หาผู้หญิงบางคนนะคะ มา support เขาอีกนะคะ การที่เรา support คนที่เรารักเรา support ได้ค่ะ นะ ถ้าเราคุยกันระยะหนึ่งนะคะ เรารู้จักเราอยู่ร่วม กันเราเป็นเราทุกสุขเราแบ่งปันนะ เราสามารถให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แต่ถ้าแค่คนคุยนะคะ หรือแค่อยากจะคบเราเพื่อหวังผลประโยชน์เอาสถานะแฟนมาให้ แบบนั้น LadyJu บอกเลยค่ะ ไม่ work นะคะ คุณจะต้องหนีพวกนี้ไปนะคะ แล้วคุณเชื่อไหม คุณตัดอะไรที่มันเป็นเนื้อร้ายในชีวิตนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเจอแต่คนดีๆนะ LadyJu ก็อวยพรให้ทุกคนให้สาวๆนะคะ ได้เจอรักแท้อย่างที่ใจตัวเองปรารถนานะคะ